สวัสดีครับผมและนี่คือเกม Roblox นะฮะ เรามาอยู่ใน map ที่ชื่อว่า Survival the Killer นะเลือกด่าน เอ่อแล้วแต่เพื่อนเลย ด่านไหนก็ได้ ด่านนี้ก็ได้ Subway ก็ได้ รถไฟใต้ดินกำลังโหลด Subway อยู่ โอ้เลือก Killer สุ่ม อ้าวเอาผมเหรอเนี่ย <laughs> โอ้เป็นตัวอะไรเนี่ย อีฆาตกร อีฆาตกรมาแล้วให้เปิดเองเลยเหรอ อยู่ไหน เหมือนจะเห็นแฮะ จะเห็นคนหนึ่ง เฮ้ย มุดได้ด้วย อะไร ฟัน ฟันเลย ฟัน ฟัน อืม เปิดดูไม่มี มาหาเลี้ยวฮ่าฮ่า ฉันเจอแกแล้ว หนีไปไหน แม่สาวน้อยหืมหืม หนีเหรอ หนีวิญญาณร้าย วิญญาณหลอกหลอน นี่กระดูกมันไม่ใช่ อ้าว เจอหวัดดีหวัดดี เฮ้ย ใครอะ อะไรเลยฮะหวัดดี เอ๊ะเพื่อนพวกเธออยู่ไหนกันเนี่ยฮะ ไปไหนกันหมดแล้วล่ะ เปิด เปิด เปิดหมดแล้ว เฮ้ เอาล่ะหวัดดี ฉันเจอแล้ว อืม อืม อ้าว โอ้คนนี้ มองเท่งเลย ต้องทำเสียงให้เหมือนด้วยหรือเปล่า อยู่ที่ไหนกัน โอ้โห อ้าวอ้าวหวัดดี น้องห่าน นี่ หวัดดีน้องห่าน สวัสดี แอบตรงนี้ทำไม อืม แอบตรงนี้เหรอ ไม่ดีเลย เอ๊ะ สวัสดี เอาล่ะ มีตรงไหนอีก สวัสดี อีกแล้วเหรอเนี่ย อะไรตรงนี้หืมอืมหืม <laughs> เอ๊ ไปชุบกันแถวไหนนะฮะ อยู่ที่ไหนนะอ่าเจอแล้ว วันนี้รถไฟฮะ เฮ้ยตัวมันเล็กเว้ย เอาอยู่ในตู้ก่อน อืม หมดยัง ไอตัวอยู่ในตู้ไปไหนละ โอ้ยเสียงอะไรนักหนา อืม อืม เฮ้ยมันชุบไปจังเลย เฮ้ยหน่อยเนี่ยอืม รถไฟไปไหนละ รถไฟเหมือนจะเก่ง หืมหืม สวัสดี สับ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  อยู่ไหนกัน อืม อืมแคมป์เลยมาดิ อืม ไล่สับไล่สับไล่สับ เอาออกมาได้ไงอ่ะ อ้าว อะโธ่ อะไรอยู่สาตีตั้งเยอะ โอ้ตีล้มตั้งหลายตัว แพ้ซะกัน ก็ขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะฮะที่เข้ามารับชมและรับฟังกันในคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกผมด้วยนะฮะในคลิปนี้ก็พักเรื่องตำนานเรื่องเรื่องเล่าไปก่อนนะฮะมาเล่นกันขำๆแล้วกันนะฮะคลิปนี้ตอนนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะทุกคน ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย